วันนี้มีวิธีการเลือกแฮชแท็กนะคะเพื่อที่จะไปใส่ในคลิปวีดีโอของเราในช่อง TikTok ของเรานะคะแต่วิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะแต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์นะคะอันดับแรกนะคะให้เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราค่ะและเลือกที่หน้าหลักนะคะมุมซ้ายด้านล่างสุดเลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วค่ะให้กดรูปแว่นขยายมุมขวาด้านบนตรงนี้ค่ะกดเข้าไปนะคะแล้วเราก็พิมพ์แฮชแท็กที่เราต้องการที่จะเขียนได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นต้องพิมพ์แฮชแท็กสุขภาพไปนะคะแล้วกดค้นหาค่ะ
สำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องนอนดึกทุกคืนหรือนอนไม่พอบ่อยๆร่างกายคงอ่อนล้าจนอยากหา
เมื่อเรามาตรงนี้นะคะเราจะเจอยอดนิยมอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้เลื่อนไปซ้ายสุดเลยค่ะเลือกแฮชแท็กนะคะตรงนี้กดเข้าไปค่ะและเมื่อเราเข้ามานะคะก็จะมีคำว่าแฮชแท็กที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยค่อนข้างหลายคำมากๆเลยนะคะซึ่งแฮชแท็กเนี่ยก็จะเป็นการที่เราต้องเขียนติดกันนะคะติดกันยาวเลยซึ่งนั่นคือแฮชแท็กนะคะยกตัวอย่างเช่นเข้ามาคำว่าสุขภาพก็จะมีหลายคำเลยนะคะสุขภาพดีสุขภาพร่างกายของฉันสุขภาพร่างกายสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีกับส้มเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะก็จะมีหลายสุขภาพมากเลยนะคะเราก็สามารถเลือกได้เลยว่า แฮชแท็กไหนที่มันเข้าใกล้กับคอนเซปต์ของเรามากนะคะเราก็จดบันทึกไว้ได้เลยค่ะเพื่อที่เราจะไปใส่แคปชั่นแล้วก็ใส่แฮชแท็กตอนอัปโหลดวิดีโอนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราจดแฮชแท็กไว้ได้แล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะโพสต์แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะพิมพ์ เมื่อเราพิมพ์แคปชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามากดตรงนี้เลยค่ะคำว่าแฮชแท็กตรงนี้นะคะกดเข้าไปค่ะ ซึ่งเรายังไม่เคยพิมพ์แฮชแท็กไปเลยนะคะตรงนี้มันก็ยังจะไม่ขึ้นค่ะแต่แฮชแท็กไหนที่เราใช้บ่อยๆนะคะมันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะเราก็สามารถเลื่อนแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแฮชแท็กสุขภาพที่เราพิมพ์เข้ามาเมื่อสักครู่นะคะสุขภาพดีตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะว่าอ๋อก็จะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นเราจะเลือกแค่แฮชแท็กสุขภาพดีตรงนี้กดเข้าไปค่ะเห็นไหมคะขึ้นแฮชแท็กตรงนี้แล้ว แล้วเราก็สามารถพิมพ์เพิ่มได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไหนที่แบบว่าเป็นแฮชแท็กที่เราใช้บ่อยๆมันเด้งขึ้นตรงนี้เราก็สามารถกดตรงนี้เข้าไปมันก็เด้งขึ้นไปที่ตรงในส่วนของแคปชั่นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการใช้แฮชแท็กง่ายมากๆลองนำไปทำดูนะคะแต่ถ้าเกิดมีคำถามหรือข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ